สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดวิว Reels ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ เราจะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาเลย วันนี้ก็จะเอาอันนี้ค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 วิวค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดยังไม่ถึงบาทเลยนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปและโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ เรากดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะจะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ20 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ตามนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet เนาะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราเนาะแล้วเป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะเราก็จะมาที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องทางที่2ก็จะเป็น add ไลน์ค่ะสามารถคลิก add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะแจ้งปัญหาอะไรแล้วก็ใส่ข้อความหรือว่าต้องการใส่รูปภาพเนาะก็ add tag ไฟล์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยค่ะอันต่อไปค่ะก็จะในตอนนี้เนาะก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะคะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยหรือว่าจะเข้า Google Play และ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้นะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะไปดูยอดวิวเดี๋ยวเนาะ ตอนนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้ยอดวิวเรียวข้างบนตรงนู้นนะก็อยู่ที่55วิวนะคะเดี๋ยวเราก็ขอดีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจาก55วิวก็ขึ้นมาเป็น326วิวกันเลยค่ะก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่100วิวเนาะแต่เกือบขึ้นมาตั้ง3เท่าเลยนะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะเขาก็แถมให้เราเยอะมากๆเลยเนาะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะเราสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ